จานที่ดีที่สุดจานแรกเป็นของ ซีตรองค่ะ
มงก็ลอยลงมาแล้วลงบนหัวทาบมาเลยผมวางแพลนมาแล้วผมไม่ได้มาเล่นๆ
ซีตรอง ไหนเล่าถึงสำรับไทยของซีตรองสิคะ
ก็จากที่ได้โจทย์มาว่าต้องมีข้าวกับพะแนงเป็นหลักนะครับอีกสองอย่างนะครับเลือกเป็นแกงเลียงเผ็ดร้อนจากพริกไทยนะครับจะได้กินแล้วก็กลบรสชาติของกะทิเวลาล้างปากนะครับแล้วก็มียำกุ้งแห้งกรอบกับผิวมะกรูดแล้วก็ผิวมะนาวหอมเจียวกระเทียมเจียวลงไปนะครับทั้งสำรับก็จะได้มีครบรสครับผม ถึงเขาจะเรียกมาแล้วว่าเป็นหนึ่งในสามจานที่ดีที่สุดอะรู้ๆอยู่นะว่ามาตรฐานของ MasterChef อะไม่เบาจ้ะก็ลุ้นอยู่ว่าไอ้ที่ดีเนี่ยมันแบบดีขนาดไหนอะ
ข้อแรกเลยจะเห็นได้ชัดว่าพะแนงขึ้นเงากะทิแตกมันอย่างสมบูรณ์น้ำซอสของพะแนงมีความเข้มข้นละเอียดเป็นพะแนงที่สมบูรณ์ ข้อที่สามเนื้อที่เคี่ยวมานุ่มกำลังดี ส่วนข้อสุดท้ายการจัดองค์ประกอบของสำรับไทยในวันนี้ดิฉันถือว่า ทำได้ดีสามารถกินได้เพลิดเพลินจนหมดค่ะ
และจานที่ดีที่สุดจานที่สองนะคะเป็นของ เฮงค่ะ
เฮ้ย ครับผมตกใจ เฮ้ย แล้วมันตกใจแบบนี้จริงๆครับระหว่างที่ถือจานเดินออกไปเนี่ยคิดอยู่อย่างเดียวในหัวอย่าหกล้มนะ <laughs> เดี๋ยวเชฟจะไม่ได้ชิม
เฮงครับเฮงอธิบายสำรับของตัวเองดีครับ
อันนี้เป็นสำรับของที่บ้านคือว่าเมื่อไหร่ที่บ้านผมเนี่ยมีแกงเผ็ดนะครับเราก็จะมีเป็นปลาแดดหรือว่าจริงๆก็เป็นปลาเค็มเนี่ยเอามาแนมแกงเผ็ดด้วยนะครับแล้วรสชาติเผ็ดนิดนึงครับผมก็เลยทำหมูหวานขึ้นมาเพื่อตัดความเผ็ดตรงนั้นสำหรับคนที่ไม่ชอบทานเผ็ดมากครับผม โอ้ยหม่อมอิงแกนิ่งจังเลยอ่ะ มันดีหรือเปล่าวะ ทำไมช่วยพูดออกมาเร็วๆหน่อยได้ไหม
พะแนงเนื้อของเฮงทำออกมาได้ แตกมันดีนะครับแล้วก็สีแดงสวย เนื้อที่เคี้ยว นุ่ม แล้วก็เครื่องแกงละเอียดมาก นะครับ ถือว่าสำหรับอันนี้ ทำออกมา เข้ากันดีเช่นกันครับ
และจานที่ดีที่สุดจานสุดท้ายนะคะ
เราคิดว่าสำรับไทยของเราอ่ะมันเป็นสำรับที่มันเข้ากัน
การจัดจานองค์รวมทุกอย่างกินโดยรวมแล้วมันเข้ากันได้
เป็นของ เอื้อค่ะ
โอ้มันแบบจริงเหรอวะได้เป็นจานที่ดีที่สุดสามจานมันดีใจแล้วมันคือแบบไม่ได้มาเล่นๆนะ
ก็ครับอธิบายอาหารสำหรับจานนี้ครับ
ก็ตามโจทย์นะครับก็ได้รับพะแนงเนื้อนะครับกับข้าวนะครับเอื้อก็เลยเอาข้าวเนี่ยมาหุงกับสมุนไพรไทยเครื่องเคียงก็จะเป็นไข่ลูกเขยแต่ว่าเอื้อต้องการความกรอบเพิ่มมากขึ้นเอื้อก็เลยทำไข่เจียวฟูเพิ่มเข้ามาแล้วก็มีผ้ากุ้งมีรสชาติเปรี้ยวหวานแล้วก็ตัดด้วยความเค็มมันครับ
แกงพะแนงทำพริกแกงออกมาได้ละเอียดมากเนื้อค่อนข้างที่จะนุ่มส่วนตัวที่เป็นไข่ลูกเขยทำไข่ออกมาเป็นแบบไข่ยางมะตูมตัวที่เป็นพลากินเข้าคู่อาหารสำรับได้ดีอาหารสำรับนี้ถือว่าดีมากครับ
ครับ
Haley Konya, H group.